โอเคทุกคน ก็ ตัดเข้ามาเลยเนาะ อันนี้เราจะตีไอ ซิมแมลงกัน เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอมันเรียกลูกก่อนค่อยใช้ มาโอเคเรียกลูกแล้ว
大丈夫、問題はない。
โอเคมา
世の万物に人事をなす。
ตามลำดับไป
永眠亡者再臨。
มาแล้วก็ปัก
この月下で
ไม่ใช่อะไรผมจะเร่ง action เพราะว่า
全てを照らさん。
ผมมี buff เร่ง action อันนี้เรามาดูก่อนนะว่าเรา damage ขนาด แต่ buff เราไม่ค่อยน้อยผมไม่ได้เอาตัว buff damage มา ผมเอา base มาเพราะว่าเวลาที่ Jingliu มันลดเลือดเพื่อน base มันได้ stack
この家系、皆を招こう。
นะ นะ ปัญหาคือรอบนี้ผมไม่มีไอ้ damage เพิ่มเติมของ
生はなした。
ไอ้รอบเนี่ยผมไม่มี damage เพิ่มเติมเยอะเท่าไหร่
逃げられぬぞ。
お別れの時だ。
อันแรกมันก็จะง่ายๆ
そうよ、一体。
มันจะง่ายแค่ ด่านแรกของแมลงระดับ4อ่ะ ผมไม่ได้เล่นระดับ5นะ เนี่ย เวล87เนี่ย ไม่มีเลย
この家系、皆を招こう。
โอเคเนี่ย
天使を授けん。
โอ้
彼岸早々。
มา
亡者再臨。
เปี้ยงอันนี้ <laughs> เลือดแบบ damage เท่าเลือดเอ้ยไม่ใช่โล่หนาเท่าเลือด กันแมลงแม่งทิ้งดิ่งเลย
大丈夫、問題はない。
เป็นไง พวกนี้ไม่เป็นไรเลยนะ
占いましょう。
ไอ้เหี้ยเนี่ยจะตายเสียจะตายแทน โอเคต้องเก็บไว้ก่อน
引けば見逃そう。
จริงปัญหาคือผมเร่ง
いいど。
action ไม่ได้ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้แพ้อะไรเลย
湘南に過ぎないわ。
โอเคแยกล่างนะ
亡者再臨。
ผมจะไม่ใช้ ulti นะเพราะว่า เผื่อไว้ตอนล่าง3ต้องเผื่อไปตอนล่าง3
方眼を持ってみるべし。消化勝利。
นะ จริง
送ってやろう。
โอเคมา
この家計俺皆を招こう。
มา
くだらない。
มามึงเจอกู
月光を剣とす。
เจ้าแมลง แมลงระดับ4
すべてを照らさん。
彼岸早々。
มาปาดซะ โอเค
この家計皆を招こう。
โอเค เก็บไอความทรงจำไว้ก่อน นะ ไปไปรอผัวไม่แยกร่างก่อน มา ไม่แข็งโว้ย
湘南に過ぎないわ。
ไม่นะ
死ぬがいい。
เอาตัวแรก
彼岸早々。
อันนี้เราปล่อยได้เราปล่อยให้มันบึ้มได้
地上よ来たれ。よっはっ。
方眼をもって見るべし。
นะ
お別れの時だ。
まだ足りない。
โอเคมาดีดเลือดขึ้น
陰陽転換。世の万物に法人事を
จะระเบิด 2ตัวไม่ได้ไอ้เหี้ย
なす。
จะตาย จะตายเอาวะเนี่ย อ๋อพวกมึงไม่แข็งกันเลยไอ้เหี้ยลูกมึงตายกันแล้วเนี่ย นะ โอเค
支障ない。
รอด
陰陽転換。
รอดเหรอ
白化よ叫。
この体に治療はいらぬ。
亡者再臨。
ปัดมันปัดปัด มันดีอย่างเดียวไว้รอบนี้คือรอบนี้มันแพ้น้ำแข็งลงไป
この月下で
ปกติมันจะไปแพ้อะไรก็ไม่รู้
すべてを照らさん。
เหลือตัวไหนยังไม่แพ้ตัวผัว ไม่ใช่ตัวผัวต้องบอกตัวที่แยกร่างมาใหม่เลย
彼岸早々。
ปาดไป อีกทีนึง อู้จะตายห่า
陰陽転換。
この家計
ข้อดีของมันคือดีดได้เยอะเนี่ยแหละ
俺には届かぬが皆を招こう。
นะ
この月下で
อ่า
すべてを照らさん。
ยังไม่มีผาดเลยผาดยังไม่มา เดี๋ยวรอผาดมาก่อนน่าจะได้มาก
湘南に過ぎないわ。
彼岸早々。
นะปาดปาด ดีดเลือดให้หน่อย นะ อืม นะ
天使を授けん。
有無相通ずる
โอเค มันต้องอย่างนี้
妙作だわ。
亡者再臨。
มา
よっはっ。
โอ้มันนานจังว่า
白花よ避け。
余計な。
กว่าจะถึงไอ้ยึดแม่
償いたまえ。
โอเคโอเคโอเค
逃げられぬぞ。
彼岸早々。
มาปาดปาดเอาเลือดเอาเลือดไอ้เหี้ย เอาเลือดเอาเลือด เอาเลือดเออเออ เออชนะไอ้สัตว์ ชนะไอ้เหี้ยเกือบไม่ชนะ อู้ เหี้ย โอโรบอลอสแห่งความโลภนะครับ ซ่อนเร้นอยู่ ในช่วงปลายของ สงครามทวยเทพเบาะแสไม่แน่ชัดมาเลือก มีให้เลือกแค่อันเดียว มาหายไปแล้วจริงๆอ๋อเลือกได้สองอันเลยเหรอ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น ฮะ อะไรสโคลัม ต้องขออภัยด้วย โปรแกรมเกิดปัญหาแปลกๆสรุปคือฉันจะทำการซ่อมเดี๋ยวนี้ เบต้าฉันสงสัยมาตลอดเลยว่ามีคนกำลังทำอะไรกับ Simulated Universe อยู่แต่ เป็นใครกันล่ะเบต้าผมมา ถ้าเจออะไรแปลกๆก็อย่าลืมรายงานฉันละกัน โอเค พิชิตสำเร็จมากลับกัน โอเคเนี่ยบอกเลยมีแค่นี้แหละ <laughs> มีแค่นี้แหละนี่24อันนี่เอาแบบครบๆอ่ะเอาแบบครบๆอ่ะ นะโอเค บ๊ายบายทุกคน